สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธ วันนี้แม่ค้าหัวฟูเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าแม่ค้าตื่นเต้น โอ้ยแต่ต่างหูยังใช้ได้อยู่ค่ะ ต่างหูยาวมาถึงคอเลย วันนี้แม่ค้ามีผักมาขายพร้อมด้วยผู้ช่วย ผู้ช่วยสยะยิ้ม <laughs> มาแล้ว 5 นาทีมีของมาขายต้องรีบเมาส์มอย มัวแต่พูดอยู่ตอนนี้ผ่านเข้าไปเกือบ1 นาทีแล้ว ยังไม่ได้ขายของเลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ จริงๆนัดสั่งของมาเยอะมากใช่ไหมคะพี่สุแต่ว่าพอของมาถึงเนี่ยมันก็
จ้า
อุปสรรคปัญหามีเป็นเรื่องปกตินะคะ มีมาไม่ครบนะคะ คุณที่สั่งผักบุ้งจีน เอ้ย ผักบุ้งไทยไว้
ใช่
อาจจะได้ผักบุ้งจีนไปกิน3แพ็ค <laughs> ผักบุ้งไทยวันนี้ติดหิมะอยู่ไม่มานะคะ แล้วก็ชะพู แล้วก็สตอ สตอยังพอมีอยู่บ้าง แต่ว่าชะอมเนี่ยมีเหลืออีกแค่ไม่กี่แพ็คนะคะ 2-3 แพ็คเองต้องรีบมา
แพ็ค
มะเขือเปราะมี แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือนางเอกของงานเรามีมา คืออะไรคะพี่ นางเอก
นางเอกทุเรียน
ทุเรียน วันนี้นะคะจะรบกวน นะคะป้าสุมาช่วยโชว์ทุเรียนหอมๆสำหรับเรานะ อันนี้ก็คือต้องมองลูกค้าไปด้วย เผื่อลูกค้าชาวต่างชาติ คือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยแหละชาวต่างชาติเราอยู่ในประเทศเขาอะนะ
ทุเรียนเนี่ยอร่อยค่ะ
เอาหันหน้ามาทุเรียน <laughs> ใหญ่มาก
ทุเรียนค่ะอร่อย ใหญ่มากเม็ดเฟกเลย
โอ้โห ไม่ใช่เม็ดทุเรียนนะ
เนาะ <laughs> เนื้อ
<laughs> เนื้อเยอะมากเม็ด
เนื้อเนื้อเยอะมาก
เล็กนิดเดียว
เม็ดเล็กนิดเดียว
<laughs> อาจารย์เราลืมเตรียมกัน
เออ
<laughs> วันนี้ค่ะ ทุเรียนนะคะ ใครที่สั่งไว้มารับน้องทุเรียนกลับบ้าน
น้องคนลาวอ่ะเขา อยากได้สั่งมาแล้วใช่ไหม
สั่งมา จ่ายใช่แล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วต่างหาก มาตื่นเต้นมากค่ะรีบมาตั้งแต่เมื่อวานมาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มาเอาด้วยนะ
อ๋อ ตื่นเต้น โอ้ย
บอกวันศุกร์
นกบอกเขาวันเขายังไม่มาเอาวันศุกร์
บอกเก็บไว้ให้ก่อนเก็บไว้ให้มันนิ่มๆก่อน <laughs> ใช่น่ารักมาก
ค่ะ นิสัยดีมาก เด็กคนนี้น่ารักจริง
เอานี่เรากำลังโฆษณาขายของกันอยู่เนี่ย <laughs> สรุปเรามาคุยเรื่องของคนอื่นอยู่ <laughs> ว่าเราชอบแต่พูดแต่เรื่องนิสัยดีนะ ไม่มีพูดเรื่องไม่ดี คือเขาน่ารักก็ต้องชมออกสื่อไปเลย
ใช่
คนน่ารักคนสวยนิสัยดี
นิสัยดีมาก
เราก็มีเรื่องมาคุยให้ฟัง แต่ว่าทุเรียนวันนี้นะคะ
สวยมาก
19.50
19.50 สวยมาก
ยังพอมีอยู่นะ สวยๆหล่อๆ น่ากินหอมมาก <sighs> หอมไหม
พี่ลองไปแล้ว ชื่นใจพี่ลองไปแล้วซื้อไปแล้วลองไปแล้วอร่อย
ค่ะป้าสุคนเดียว 2 แพ็ค
<laughs>
กินกับหมาน้อยที่บ้านคนละแพ็ค <laughs> อร่อย
อร่อย
โอเค วันนี้เดี๋ยวจะผักอื่นยังไม่ได้ชมเลย เดี๋ยวหันไปชมผักอื่น พอดี หันกล้องก็ไม่ได้ หันกล้องก็ยังไม่เป็น เพราะว่าอันนี้หันไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องดูหน้าแม่ค้าไปด้วยแล้วกันอ้าวม
พริกี มะกอก
มะกอกนะคะมะกอก3ตะกร้าอย่าไปปาใครมันแพงเอาไปกิน มะกอกตำส้มตำนะคะแพ็คละ4ปอนด์50 200 กรัมนะคะ2ขีดแล้วก็มีมะเขือพวงค่ะมะเขือพวงมีพริกขี้หนูสวน
หนู นะโชว์เขาไม่กระถินเขาก็พวกนี้เขาชอบไม่กระถินมาก
นะจ๊ะ พริกขี้หนูสวนโอ้เม็ดกระถินเม็ดกระถินอยู่ไหน
อยู่ในข้างบนน่ะหนู
ว้าวเม็ดกระถินลืมไม่ได้เลยค่ะนี่นะคะเม็ดกระถินแกะแล้ว
หลานสาวหลานชอบมาก
เร็วๆ5นาทีมีเรื่องเมาส์ที่จะขายของมะเขือเหลืองค่ะดอกแค ใครไม่แคร์ดอกแคแคร์คุณเสมอส้มตำอร่อยนะคะเอ้ยไม่ใช่แกงส้ม
ส้มอร่อยมาก
และอันนี้คือถั่วพู พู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 ถั่วพูถั่วพูถั่วพูผักชีใบเลื่อยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ยังมีใบกะเพราใบโหระพา
เอาโหระพา
มะละกอใครอยากกินมะละกอแพงๆอร่อยอร่อยมันอร่อยจริงๆราคาก็
อร่อย
กินได้ทั้งเปลือกเลยมันน้ำหนักมันมาเป็นน้ำหนักแพงนะคะแต่มันอร่อยจริงๆมะละกอไทยนะคะแล้วก็มีผักบุ้งด้วยจ้ามีผักบุ้งมีใบตองมีชะอมนะคะมีชะอมแล้วก็ของสำคัญที่ขาดไม่ได้ประจำครอบครัวของเราและทุกๆคนคือ
กระชาย
กระชายไม่ใช่กระสาวอันนี้กระชาย
กระสาว
<laughs> มีมุกนิดนึงนะคะยังมีสินค้าอีกหลายอย่างรากผักชีก็มีนะจ๊ะรากผักชี
รากผักชีก็เยอะแยะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะนะจะอัปเดตรายการสินค้าพร้อมราคาลงไปที่หน้าเพจของโสภาไทยมาร์เก็ตแล้วก็หน้าของ Nat Sopa ด้วยนะคะพิกัดอยู่ที่ Hamlet Court Road อ้าวป้าสุแล้วทิ้งท้ายหน่อยว่า
มานะคะ
<laughs>
สั่งของมานะคะของดีๆทั้งนั้นเลยสดๆ
จ้า
แต่เช้าไปไม่ใช่ไม่ได้